สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุหลาบปุริสาร อาจารย์ประจำวิชาระเบียบวิธีวิจัย และสถิติการวิจัยทางสังคมศาสตร์ วันนี้กับผมนายเก่งกาจบ้งกาวงนะครับ นักศึกษา ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารธุรกิจวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับ จะมานำเสนอวิเคราะห์งานวิจัย ซึ่งวันนี้กับผม ได้นำตัวอย่างงานวิจัยในชื่อเรื่องของ แนวทางการส่งเสริมแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน เป็น ผลงานของคุณธงพล พรมสาขาณสกลนคร ซึ่ง วิทยานิพนธ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคม สหสาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคมบัณฑิตวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บทคัดย่อ งานวิจัยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาเพื่อศึกษารูปแบบการบริหารจัดการชุมชน ภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพด้วยการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกและการสนทนากลุ่ม เก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์ ผู้ให้ข้อมูลคนสำคัญหรือ Key Informant ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สิบห้า ท่าน และสนทนากลุ่มโดยเชิญผู้ที่ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สิบห้า ท่าน และสนทนากลุ่มโดยเชิญผู้ที่ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และนักวิชาการจำนวน หก ท่าน มาร่วมสนทนากลุ่มโดยใช้การเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง และการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญ โดยใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ด้วยการวิเคราะห์เชิงบรรยายและการวิเคราะห์เชิงบริบทของเนื้อหา ในบทที่หนึ่ง บทนำความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ความเป็นมาและความในอดีตที่ผ่านมา โลกเน้นพัฒนาอุตสาหกรรมด้วยการเน้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมดังกล่าว เน้นการใช้ทรัพยากรในทางเดียว หรือ one way consumption นะครับ ที่ให้ความสำคัญกับการผลิตหรือสกัดทรัพยากรเพื่อนำมาใช้งาน การจำหน่าย และมาใช้ประโยชน์ ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการของเสียหรือสิ่งปฏิกูลหรือกากของเสียนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการบริโภค หรือการนำสิ่งปฏิกูลของเสียมาใช้ประโยชน์ในทางใดทางหนึ่งอีกครั้ง สำนักงานที่ปรึกษาด้านอุตสาหกรรมในต่างประเทศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่คือฐานอ้างอิงที่มานะครับ ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอย่างไม่สมดุล โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทำให้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก ความสำคัญของปัญหา การจัดการขยะเป็นปัญหาหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนมาก ไม่มีสถานที่ในการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอย หรือสถานที่ใช้ในการจัดการขยะ ปัญหาขยะมีจำนวนมากจนล้นถัง ขยะตกค้าง พนักงานเก็บขยะไม่เพียงพอ และบริเวณจุดทิ้งขยะมีสภาพสกปรกและมีกลิ่นเหม็นรบกวน วัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชน ภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอง เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตด้านเนื้อหาเป็นการศึกษาการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอบเขตด้านพื้นที่ได้แก่เทศบาลที่ได้รับรางวัลระบบประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หก แห่ง และเทศบาลที่ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สาม แห่ง โดยแบ่งตามขนาดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลตำบล ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษา ข้อที่หนึ่ง ได้ทราบแนวทางการจัดการขยะชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ข้อที่สอง ได้ข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปเป็นกรอบของการบริหารจัดการขยะชุมชนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ที่ยังไม่ได้นำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ ในการวิจัยครั้งนี้สร้างกรอบแนวคิดในการวิจัยนี้มีฐานคิดมาจากการทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยผู้วิจัยนำหลักการการจัดการขยะต้นทาง การจัดการขยะกลางทาง และการจัดการขยะปลายทาง ร่วมกับหลักการ สาม เอส หรือ สาม อาร์ เอส นะครับ มี Reduct หรือการลดใช้ ลดการใช้การ Reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดด้วยการนำกลับมาใช้ใหม่ และการ Recycle คือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมา Recycle หรือนำกลับมาแปรรูปเป็นวัสดุอื่นๆ เพื่อนำมาใช้ใหม่ มาประยุกต์กับแนวคิดวงจรห่วงโซ่ คุณค่าของระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน นิยามศัพท์เฉพาะ ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนหมายถึงแนวคิดเกี่ยวกับการนำทรัพยากรที่ถูกนำไปใช้แล้ว ให้กลับมาแปรรูปและนำกลับไปใช้ได้อีกในอนาคต โดยมีพื้นฐานแนวคิดมาจาก Reduct คือการลด การใช้ Reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ และ Recycle คือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมา Recycle หรือนำกลับมาใช้ใหม่เฉพาะในกรอบของการจัดการขยะชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงหน่วยงานปกครองที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด โดยเป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบหนึ่ง โดยประชาชนในเขตท้องถิ่นนั้นๆเลือกตั้งผู้แทนของตนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้เขตพื้นที่ที่ปกครอง องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นๆดูแลอยู่นะครับ ขยะชุมชนหมายถึงของเสียหรือเศษสิ่งเหลือใช้และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ซึ่งเกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆของมนุษย์และสัตว์ รวมถึงสิ่งอื่นใดที่เกิดจากการผลิต การบริโภค การขับถ่าย การดำรงชีวิตและอื่นๆ การจัดการภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหมายถึงการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลของเสีย การทิ้งขยะ การเก็บขยะ การรวบรวมขยะ การขนถ่ายขยะ การขนส่งขยะ การแปรรูปเพื่อการใช้ประโยชน์จากขยะและการกำจัดขยะ รีไซเคิลหมายถึงเป็นการจัดการวัสดุเหลือใช้ที่กำลังจะเป็นขยะมาผ่านกระบวนการปรับแต่งเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง เพื่อให้เป็นวัสดุใหม่แล้วนำกลับมาใช้ได้อีก ในบทที่สอง วรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ แบ่งประเภทของขยะออกเป็น สี่ ประเภท หนึ่ง ขยะย่อยสลาย คือขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วนำมาหมักทำปุ๋ยได้ สอง ขยะรีไซเคิล คือของเสียบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้ที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ สาม ขยะทั่วไป คือขยะประเภทอื่นๆที่ย่อยสลายยาก ไม่คุ้มค่า ถ้านำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ สี่ ขยะอันตราย คือขยะปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อม งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ มีงานวิจัยในประเทศ โดยอ้างอิงมาจากคุณกนิกาขวัญอารีอภิปรายว่าในการจัดการขยะในชุมชนอย่างยั่งยืน การมีส่วนร่วมของชุมชนมีความสำคัญมาก ซึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการจัดการขยะนะครับ และคุณขวัญจิตจันนาวาและสุชาดาไพหลีกลี้อภิปรายว่าหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องควรมีการปรับปรุงระบบการจัดการขยะ โดยควรจัดให้มีถังขยะแยกประเภทเป็นสี่ประเภทได้แก่ ขยะอันตราย ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป คุณอรพิน ปิยะสกุลเกียรติ อภิปรายการจัดการขยะในเขตพื้นที่องค์การปกครองบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการจัดการขยะไม่ถูกวิธี มีปริมาณขยะสะสมจำนวนมาก เพราะจัดเก็บไม่มีประสิทธิภาพ คุณพิศักดิ์กัลยาณมิตร และวชิรวัฒน์งามระม่อม อภิปรายว่าความร่วมมือในการจัดการบริบริการสาธารณะระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ยังไม่ได้มีความร่วมมือให้เกิดผลการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม งานวิจัยในต่างประเทศนะครับ เอ็ม วี แอน ออโตแรน นะครับ อธิบายว่าความสำเร็จของการนำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะหน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและเอกชน มิสเตอร์รองโก้นะครับนำเสนอการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปใช้ในระบบเศรษฐกิจเกษตรไว้ว่าจะต้องใช้วัตถุดิบที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำหรือเป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตใหม่ในทุกขั้นตอน สตาร์แตนนะครับอธิบายปัจจัยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ในองค์กรประกอบไปด้วยนะครับ โอมาซาเรลนะครับได้สรุปโอกาสนะครับและอุปสรรคของการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ดังนี้ โอกาสคือช่วยเพิ่มการมีชื่อเสียงขององค์กร ช่วยลดต้นทุนในระยะยาวและเพิ่มผลตอบแทนในอนาคต ช่วยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยทำให้เกิดความยั่งยืนขององค์กร ในบทที่สามนะครับ วิธีดำเนินการวิจัยนะครับสำหรับวิธีดำเนินการวิจัยผู้มีวิจัยดำเนินการวิจัยสองขั้นตอนคือการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกและการสนทนากลุ่มดังรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งครับการศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อที่สองผู้วิจัยใช้การสัมภาษณ์แบบเจาะลึก In-depth Interview นะครับ กลุ่มประชากรผู้ให้ข้อมูลคนสำคัญหรือ Key Informant จำนวน สิบห้า ท่าน เพื่อศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชน ภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม การวิเคราะห์ข้อมูลแบ่งการนำเสนอรูปแบบการจัดการขยะชุมชนโดยวิเคราะห์ตามขนาดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ การศึกษาเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้วิจัยใช้วิธีการสนทนากลุ่ม ด้วยการเชิญผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สาม ท่าน และนักวิชาการที่มีความรู้และเข้าใจเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนจำนวน สาม ท่าน ห้า จัดทำและข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยแข่ง โดยแบ่งตามขนาดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระเบียบวิธีวิจัยการศึกษาเรื่องแนวทางการส่งเสริมและแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน มีวัตถุประสงค์ของการวิจัยคือ เพื่อศึกษารูปแบบจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเพื่อจะทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพหรือ qualitative method นะครับ โดยมีระเบียบวิธีวิจัยดังต่อไปนี้ ประชากรนะครับเนื่องจากการวิจัยนี้ใช้เทคนิคการวิจัยเชิงคุณภาพและใช้การสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เชิงลึกและการสนทนากลุ่ม ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายในการวิจัยในครั้งนี้จึงเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการขยะของเทศบาล ทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติการ ซึ่งได้แก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้แทนจำนวน เก้า ท่าน ข้าราชการและผู้ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หก ท่าน เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติที่เกี่ยวข้องจำนวน สาม ท่าน และนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมจำนวน สาม ท่าน ที่ที่มีความรู้ในเรื่องระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน กลุ่มตัวอย่างโดยศึกษาเทศบาลที่ได้รับรางวัลระบบประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หก แห่ง และสถาน และเทศบาลที่ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สาม แห่ง โดยแบ่งตามขนาดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาล เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ในการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกผู้วิจัยใช้แบบสอบถามแบบกึ่งโครงสร้าง โดยมีการตรวจสอบความเที่ยงตรงของเนื้อหา แบบสอบถามโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวนสองท่าน โดยมีข้อคำถามดังนี้นะครับ หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่าน มีการนำแนวคิด สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle มาปรับใช้ในการจัดการขยะอย่างไร สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีการใช้ประโยชน์จากขยะอย่างไร สาม ประชาชนในพื้นที่ของท่านมีการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากขยะหรือของเหลือใช้หรือไม่ ถ้ามีได้มีการดำเนินการอย่างไร สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้อย่างไร การตรวจสอบคุณภาพข้อมูลนะครับ ผู้วิจัยทำการตรวจสอบข้อมูลแบบสามเส้านะครับเพื่อให้เกิดความเที่ยงตรงข้อมูลนะครับ และครบถ้วนตามวัตถุประสงค์การวิจัยดังนี้ หนึ่ง การตรวจสอบข้อมูลแบบสามเส้าด้านข้อมูล หรือ Data Triangulation ซึ่งประกอบด้วย การตรวจสอบแหล่งเวลา แหล่งสถานที่ แหล่งบุคคล และตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้จากแหล่งต่างๆ มีความเหมือนกันหรือไม่ ซึ่งถ้าข้อมูลที่ได้มามีเหมือนกันซ้ำๆ ผู้วิจัยอนุมานว่าข้อมูลนั้นเชื่อถือได้และบันทึกไว้ สอง การตรวจสอบสามเส้าด้านวิธีการเก็บข้อมูลหรือ methodological นะครับ triangulation ผู้วิจัยใช้การสังเกตร่วมกับไปการสัมภาษณ์การสนทนากลุ่ม และศึกษาข้อมูลจากเอกสารที่เกี่ยวข้องงานวิจัย และการทบทวนวรรณกรรม การวิเคราะห์ข้อมูล ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยการวิเคราะห์เชิงบรรยาย descriptive analysis และการวิเคราะห์เชิงบริบทของเนื้อหา content analysis ใช้การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคหรือ SWOT analysis นะครับ การวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่า value chain นะครับ และใช้ Town Metric ในการจัดทำข้อเสนอแนะ รูปแบบการจัดการขยะชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยนำเสนอรูปแบบ การจัดการขยะชุมชนโดยวิเคราะห์ภาพรวมและวิเคราะห์ตามขนาดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร บทที่ สี่ ผลการ ศึกษา เพื่อศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเพื่อจะทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการนำเสนอผลการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง บริบทเชิงพื้นที่ของพื้นที่ศึกษา สอง รูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม ข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บทที่ ห้า สรุปผลการวิจัยอภิปรายและข้อเสนอแนะ สรุปผลการวิจัยจากการศึกษาพบว่าบริบทเชิงพื้นที่ส่งผลให้ความสามารถในการจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีไม่เท่ากัน เทศบาลตำบลเป็นลักษณะสังคมชนบท ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะชุมชนมาก และเข้ามามีส่วนร่วมกับการคัดแยกกับการคัดแยกขยะนะครับ เทศบาลเมืองเป็นสังคมกึ่งเมืองกึ่งชนบท ในลักษณะสังคมเมืองประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ การคัดแยกขยะน้อย และการสร้างมูลค่าจากขยะน้อย และเทศบาลนครมีลักษณะสังคมเมืองประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะต่ำ ซึ่งเทศบาลนครมีบทบาทสำคัญในการจัดการขยะและนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรก็ตาม เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนครต่างก็มีการส่งเสริมการจัดการขยะ โดยใช้แนวคิดพื้นฐานมาจากหลักการ สาม อาร์ เอส หรือใช้น้อยลง ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ หรือ Reduce Reuse Recycle และมีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นอย่างมาก โดยเน้นการจัดการขยะที่ต้นทาง ผลักดันให้เกิดการคัดแยกขยะ และส่งเสริมการนำขยะกลับมาสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและครัวเรือน อภิปรายผล การส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่ใช่เพียงเรื่องที่ภาคธุรกิจขนาดใหญ่สามารถมีบทบาทขับเคลื่อนเท่านั้น แต่ในระดับชุมชนก็สามารถนำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ ด้วยการใช้ทรัพยากรในการสร้างรายได้อย่างรู้คุณค่า โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาถ่ายทอดเป็นสินค้าหรือบริการที่สอดแทรกนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์และยึดการพึ่งพาตนเองเป็นสำคัญ ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยในครั้งต่อไป หนึ่ง ควรส่งเสริมหลักการ สาม อาร์ เอส อย่างต่อเนื่อง สอง ควรส่งเสริมความรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชนตามแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน สาม ควรส่งเสริมและให้ความรู้กลุ่มแม่บ้านและวิสาหกิจชุมชนในการนำขยะรีไซเคิลมาแปรรูปเพื่อเป็นวัตถุดิบเพื่อการผลิตสินค้า สี่ ควรมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์การเรียนรู้ และรัฐวิสาหกิจชุมชนเป็นตัวแทนในการช่วยจำหน่ายปุ๋ยหมักและน้ำชีวภาพ ให้ประชาชนที่นำขยะมาแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักและน้ำชีวภาพ กับผมนายเก่งกาจ บงกาวงศ์นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องวิเคราะห์งานวิจัยนะครับ ในส่วนของ รายวิชา ระเบียบวิธีวิจัยและสถิติการวิจัยทางสังคมศาสตร์นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ